อะไรจะบ่งบอกสุขภาพเราได้ดีไปกว่าสิ่งที่เล็กที่สุดในร่างกายอย่าง ดี เอ็น เอ
ในเรื่องของ ดี เอ็น เอ เขาบอกมันเป็นแผนที่ชีวิตจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคุยกับท่านอาจารย์เพราะว่าคนที่รู้จริงอ่ะก็คือตัวท่านอาจารย์เอง
ห้า ถ้าผมสงสัยแหมรู้เรื่องหน่วยพันธุกรรมและ ดี เอ็น เอ แล้วของผมมีอะไรที่ผิดปกติหน่อยแล้วมันจะส่งผลกระทบยังไง
อ๋อโอเค
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ biz genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดเจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์สี่โมงครึ่งนะครับติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนต์ชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวเศรษฐกิจจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ บิสคลาส ดอท คอม และวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาอยู่ในสตูดิโอจัดรายการกับเราและเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรงอะไรจะบ่งบอกสุขภาพเราได้ดีไปกว่าสิ่งที่เล็กที่สุดในร่างกายอย่าง ดี เอ็น เอ
มีประเด็นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าคนชอบบอกว่าของที่เล็กเนี่ยมันก็อาจจะเห็นอะไรไม่ชัดแต่จริงๆแล้วในเรื่องของ ดี เอ็น เอ เขาบอกมันเป็นแผนที่ชีวิตจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคุยกับท่านอาจารย์เพราะว่าคนที่รู้จริงอ่ะก็คือตัวท่านอาจารย์เองประเด็นวันนี้ที่อยากจะคุยกับทุกท่านคือเราฟังเรื่องของธุรกิจมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ผู้บริหารบอกว่าคืออยากฟังประเด็นอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพบ้าง
ห้า ครับ อืมอืม
ก็เลยคิดว่านำเรื่องประเด็นเชิงสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังโดยที่ไม่ใช่ไปรักษามันต้องมีกระบวนการป้องกันสินะก็เลยคิดว่าเรื่องของ
ครับ
ดี เอ็น เอ น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ
และแน่นอนวันนี้รัฐบาลกับภาคธุรกิจบอกเราจะเป็น medical hub หรือว่าศูนย์กลางทางการแพทย์องค์ความรู้พวกนี้แหละจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการที่ปรึกษาของศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถสภากาชาดไทยนายแพทย์สมชายแสงกิจพรอยู่กับเราสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ที่มาเข้ารายการกับ biz genius นะครับแต่ต้องถามอาจารย์อย่างที่อาจารย์เอกพูดก่อนคือมันเป็นเป็นแผนที่นี่ใช่มันมองตรงไหมฮะ
ครับ อืม
ดี เอ็น เอ มันบ่งบอกสุขภาพเราได้ขนาดไหน
อ่าจริงๆเป็นแผนที่ชีวิต แต่ว่าเป็นแผนที่ชีวิตที่ดูตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคตด้วย
อืม
นะครับ เป็นเหมือนหมอดูลายมือนะครับ อันนี้คำว่า ดี เอ็น เอ มันเป็นศัพท์ฝรั่ง
ครับ
เนาะ อ่าผมมักจะเรียกเขาว่าเป็นหน่วยพันธุกรรมแล้วกัน หน่วยพันธุกรรมนี้คนไทยเข้าใจง่ายนะครับ เราก็นึกถึงว่าเซลล์เราเราร่างกายประกอบด้วยเซลล์นะครับ เซลล์เนี่ยชาวบ้านรู้เรื่อง แปลไข่มาตอกปั๊บก็จะมีไข่แดงกับไข่ขาว
ห้า
เนาะ ในไข่แดงเนี่ยเราเรียกว่านิวเคลียสก็เป็นใจกลางของชีวิตนะครับ ข้างในนี่แหละจะมี ดี เอ็น เอ อยู่นะครับ ของคนก็เหมือนกันนะครับ เราเซลล์มาแยกนะครับ ก็จะมีนิวเคลียสเป็นแกนกลาง แล้วเราดึงออกมาเนี่ยในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโครโมโซมหรือหนึ่ง ดี เอ็น เอ มันจะยาวสองเมตร
ครับ
แต่ว่ามันยาวสองเมตรเนี่ยมันประกอบด้วยหน่วยย่อยๆเนี่ยประมาณ สามพัน ล้าน สามพัน ล้านหน่วย แต่ใน สามพัน ล้านหน่วยจริงๆออกฤทธิ์แค่ สองหมื่น
ครับ
แต่ใน สองหมื่น นั้นมันก็มีความหลากหลายทางพันธุกรรมอยู่ นั่นนะเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ นั้นแผนที่ชีวิตเนี่ยคิดดูว่าคน มี สามพัน ล้านจุดในตัวต่อหนึ่งเซลล์ และมีอยู่ประมาณ สองหมื่น จุดที่ออกฤทธิ์แล้วมันแต่ละจุดมันก็มีความหลากหลายไปอีกรวมความแล้วคือหนึ่งคนเนี่ย มีแผนที่ชีวิตของแต่ละคน นะครับ
องค์ความรู้ด้าน ดี เอ็น เอ เนี่ยเกิดขึ้นในฝั่งประเทศอังกฤษ
ครับ ครับ
ครับนักวิทยาศาสตร์สองคนที่เคมบริดจ์ทำงานวิจัยเรื่องของ ดี เอ็น เอ คือเขาจะทำงานวิจัยเรื่องอะไรไม่รู้ยังไม่เรียก ดี เอ็น เอ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็มีเรื่องเล่าแล้วก็ผมเนี่ยด้วยความที่เรียนที่เคมบริดจ์เราก็จะมีตำนานเนี้ยเล่าสู่กันฟังเวลาใครมาเที่ยว
ครับ
ก็คือมันจะมีผับ
ฮะ
มีผับอ่า
ผับนี้ชื่อ The Eagle
ครับ
เป็นผับกลางเมืองเฉยๆเนี่ย
อีโก้อีโก้
มันจะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่ง
ครับ
คือโต๊ะที่คนที่คิด ดี เอ็น เอ ได้ แล้วกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะแล้วประกาศว่าฉันเปิดแผนที่ชีวิตของคนในโลกนี้ออกมาแล้ว
อ๋อฮะ
ชื่อว่า ดี เอ็น เอ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้สถาบันเดียวกันเคมบริดจ์
ครับอาจารย์ครับ
ในผับนั้น
<laughs> โอ้
นะครับเพราะว่าในผับนั้นถ้าสังเกตดู คือคนที่ที่ที่สามารถที่จะรู้โครงสร้าง ดี เอ็น เอ ได้เนี่ย คือวัตสันกับคริกชื่อวัตสันกับคริกสองคนนี้เขากลุ้มใจมากเลยในคืนนั้นว่าเอ๊ะ
ครับ
ดี เอ็น เอ เนี่ย มันประกอบด้วยหน่วยย่อยแล้วมันจับตัวกันยังไง
อืม
แผนที่วิทย์ เขาเขานอนไม่หลับก็เลยไปกินเหล้ากัน ในผับนั้นท่านสังเกตดีจะมีบันไดเวียนอยู่
ฮะ
ขึ้นชั้นสองบันไดเวียน
อ่า
นะครับ
อุ้ยขนลุกเลยอาจารย์
ว่าบันไดเวียนเนี่ยกินเมาได้ที่
ฮะ
นะครับวัตสันหรือคลิกเนี่ยเขาก็มอง เขาก็ปิ๊งเลย กระโดดขึ้นบนโต๊ะว่าอ๋อฉันรู้แล้วว่ามันจับตัวกันยังไงเพราะว่าตอนที่มันจับตัวเราเขารู้ว่า ดี เอ็น เอ ต้องเป็นสายคู่แต่ไม่รู้สายคู่มันจะนัวกันยังไงเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าอ๋อมันเป็นพันเป็นเกลียวอย่างนี้
อ๋อ
เป็นเกลียวเลยเขาก็
แหละฮะ
อ๋อก็เลยเป็นรูปที่เราเห็นบ่อยๆเวลา
ปึ๊บ
ดี เอ็น เอ ก็คือเป็นเกลียวคู่ขึ้นไป
เป็นเกลียว
แล้วทีนี้ถ้าผมสงสัยแหมรู้เรื่องหน่วยพันธุกรรมและ ดี เอ็น เอ แล้ว หน่วยพันธุกรรมผมอาจารย์สมชายอาจารย์เอกเนี่ยเหมือนกันไหมครับ และเป็นมนุษย์เหมือนกันมันไม่เหมือนกันหรอแล้วถ้าของผมมีอะไรที่ผิดปกติหน่อยแล้วมันจะส่งผลกระทบยังไง
อ๋อโอเค
ฮะ
สามพัน ล้านหน่วย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันคนนะ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือนคือ สองหมื่น จุดอันนี้แหละที่ทำให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมเช่นสีผิวผมสายตาสั้นสายตายาวนะครับหัวใจพร่องหัวใจดีไขมันสูง
ฮะ
นอนหลับดีไม่ดีนี่แหละคือหน่วยย่อย นะเราให้ความสนใจกับตรงนี้มากกว่าเพราะว่าหน่วย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ฟิกอยู่กับที่คงที่ไม่เปลี่ยน นะครับแต่หน่วยย่อยอย่างนี้ สองหมื่น กว่าจุดเนี่ยเปลี่ยน
งั้นไอ้ที่เราทุกวันนี้เนี่ยอย่างเช่นผมผมแพ้นม รู้สึกว่า ดื่มนมเข้าไปแล้ว
ครับ
อึดอัด
อึดอัดแน่นท้อง
ครับ หรือว่าบางทีท้องเสีย
ห้า
ครับ
ครับ
บางคนก็ไม่เห็นเป็นเลยก็กินอย่างมีความสุขมากเลยแปลว่าพวกนี้เราสามารถดูได้จาก
ครับ
ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับอาจารย์
ดูได้จาก ดี เอ็น เอ ครับเพราะว่าใน ดี เอ็น เอ ของแต่ละคนและแต่ละเชื้อชาติไม่เหมือนกัน นะครับอย่างแพ้นมเนี่ยนะครับมันจะมีหน่วยพันธุกรรมอยู่ตัวหนึ่งนะครับคอยบอกว่าเธอจะสร้าง ตัวย่อย น้ำนมแลคโตส แลคโตสคือน้ำตาล
ครับ
ในในนมวัว จะย่อยได้ไหม คนไทยเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยย่อยไม่ได้
อืม
อีกครึ่งหนึ่งย่อยได้
ครับ
พอครึ่งหนึ่งแต่เรารู้จากการตรวจ ดี เอ็น เอ นะ ว่าคนนี้ถ้าย่อยได้โอเคคุณทานนมวัวไปเลยเพราะเพราะต้องทานนมนะครับนมวัวเนี่ยนะครับแต่ถ้าย่อยไม่ได้คุณทานไปก็ท้องอืด
ก็ ผมเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ตัวเองไม่ได้แพ้แค่นมเพิ่งจะรู้ไม่นานมานี้ว่าตัวเองแพ้ไข่
ครับ ห้า
คือแล้วไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยแพ้ทั้งคู่เลยนะบางคนเขาแพ้ไข่ขาวบางคนแพ้ไข่แดงแล้ว
ห้า
ก็ไม่ไม่เคยสังเกตเพราะกินไข่เป็นปกติทุกคนบอกกินไข่แล้วดีปรากฏว่ามันไม่ได้ดีกับทุกคนบางคนกินเข้าไปแล้วมันไม่ได้ดีอย่างนั้นแล้วมันก็ท้องอืดแล้วก็อึดอัดทำงานยาก
ครับ ท้องอืด ย่อยยากครับ
อ๋อก็ดีนะครับที่อาจารย์เอกรู้จักแพ้อะไรบ้าง <laughs> ผมก็มีแพ้เหมือนกันแต่ละคนแสดงว่า แม้เป็นคนไทยเหมือนกันอยู่ในพื้นถิ่นฐานเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
อยู่ในละแวกเดียวกัน แผนที่ชีวิตเขาก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
จะเหมือนกันคือคุณพ่อคุณแม่ให้เรามาครึ่งหนึ่ง
ครับ
นั้นแผนที่ชีวิตเราเนี่ย จะเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
บวกกันคือคุณพ่อคุณแม่บวกกันเนี่ยได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราเองมีอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ
แต่ที่เหลือของเรา
ทีนี้แหละเราก็เลยมาถึงส่วนที่สำคัญคือเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ
ครับ
กับกับวิธีการในการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อที่จะดูแผนที่ชีวิตมันมันสำคัญและเป็นประโยชน์ยังไงครับอาจารย์
คือเอาเรื่องการตรวจก่อน
ฮะฮะ
นะครับการตรวจปัจจุบันเนี่ยเราง่ายๆเลยเราก็ ดึงออกมาให้มันอยู่ในเป็นเส้นตรงซึ่งยาวประมาณสองเมตรแต่เราไม่ได้ดึงเองเราใช้เครื่อง จากนั้นเราก็ไป ดูทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะครับประมาณ สามพัน ล้านจุดนั่นแหละ
ครับ
แล้วเราไป จำเพาะเอา สองหมื่น กว่าจุดที่เรารู้ว่าเป็นโรคอะไรคือเราก็จะมี ดี เอ็น เอ ต้นแบบของคนที่เป็นโรคเช่นเป็นโรค มะเร็งเต้านมเนี้ยเรารู้ละว่า ดี เอ็น เอ ตรงเนี้ย มันเปลี่ยนไปหรือผมเรียกว่ามันเพี้ยนไป นะครับเราก็จะรู้ว่า
อืม
ดี เอ็น เอ ตรงเนี้ยถ้าใครมี
มีสิทธิ์
แมทชิ่งกันมีสิทธิ์เราเรียกว่ามีความเสี่ยงสูงละ นะครับนั้นตรงนี้ต้องใช้เครื่องมือยืด ดี เอ็น เอ และจับคู่แล้วใช้ เอ ไอ ในการอ่านผลเพราะว่าเราอ่านไม่ทันหรอก อืม
สองหมื่นจุดต้องมานั่งดูเองทีละจุดทีละจุดเทียบกับทุกโรคมันต้อง
ครับ ครับ
เอ ไออ่าน
ตอนวัตสันแอนด์คริกเนี่ยใช้เวลาหนึ่งเส้นเนี่ยใช้เวลาเดือนหนึ่ง
ครับ
โอ้
ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีล่าสุดน่ะหนึ่งเส้นใช้เวลา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
โอ
มัน้เร็วมาก
แล้วในเมืองไทยทำได้เองหรือยังครับอาจารย์
ทำได้เองครับทำได้เอง
ไม่ต้องส่งไปเมืองนอก
เอ่อเท่าที่ผมทราบเนี่ย โรงเรียนแพทย์บางที่ทำได้บริษัทเอกชนน่าจะมีแค่บริษัทเดียวที่ที่ทำได้
ครับ
นอกนั้นก็จะส่งไปเมืองนอกเพราะว่าลงทุนสูง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน
ครับ
นะครับและเป็นการตลาดต้องคิดดูว่าจะคืนทุนยังไง
ครับ
นะครับ
ค่ะทีนี้สิ่งที่น่าคิดต่อคือกว่าจะไปตรวจ สองหมื่น จุด และใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาจับพอเราเห็นรายงานออกมาแล้วเนี่ยครับอาจารย์มันมันบอกระดับของความรุนแรงได้แค่ไหนบ้างกี่ระดับครับ
อืม เอ่อ เอางี้ก่อนมันมีสองส่วนนะส่วนหนึ่งคือตรวจ wellness หรือตรวจสภาพร่างกายของเรา
ครับ
อันนี้จะบอกละเอียดมากเลยว่าระบบต่างๆทำงานได้ดีกว่าคนทั่วไปทำงานได้เท่ากับคนทั่วไปทำงานได้ด้อยกว่าและไม่ทำงาน
อ๋อ
สี่ระดับ
องค์ประกอบรูปแบบนี้คือชีวิตประจำวันก็จะมีคนบอกว่าทำไมฉันกินนิดเดียวฉันอ้วน
ใช่
ทำไม
อ๋อนั้นผมเลยอาจารย์
บางคนกินกินเท่าไหร่ทำไมเขาไม่อ้วน
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ห้า
หรือคนคนไม่มีกินก็ยังอ้วน
ครับ
เออ
ห้า
เนาะ
อืม
ถ้าเป็นโรคอ่ะแพลตฟอร์มหนึ่งคือเป็นโรคอันนั้นจะเขียวเหลืองแดงเลยเขียวคือคุณไม่มีจุดที่มีความเสี่ยง
ครับ
เหลืองคือ คุณมีจุดตรงกับไอ้โรคต่างๆที่เรามีอยู่ใน record
ครับ
ส่วนแดงคือจุดนั้นน่ะเป็นโรครุนแรงยังไงคุณก็เป็นแต่ว่าพวกนี้เสียชีวิตตอนเด็ก เนาะไม่ค่อยไม่ค่อยโตขึ้นมานะครับนั้นตรงนี้เราจะให้ดีกรีเป็นเขียวเหลืองแดงหรือไม่ก็
อ๋อ
เขียวดีดีกว่าคนทั่วไปเหลืองเท่ากัน
ครับ
มีส้มๆด้อยๆแล้วก็แดงคือแย่ละ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้ตั้งแต่เรื่องของดูสภาพร่างกายปกติแพ้ไม่แพ้พลังงานเผาผลาญเก่งไม่เก่งไปจนถึงว่ามีสิทธิ์เป็นโรค
ครับ อืม ใช่ครับ
มากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ wellness หรือสุขภาวะที่ดี
มีสองแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มคือ
ฮะ
wellness
ครับ
ตรวจเรื่องฟังก์ชันของร่างกายการทำงาน
ครับ
ของร่างกายกับอีกแพลตฟอร์มคือตรวจโรค นะครับเพราะสองอันเนี้ยมันแยกกัน
อ๋อฮะ
แยกกัน ก็ตัวใหญ่มันต้องคู่กันหนึ่งคุณทำงานดีไหม สองคือคุณมีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรไหม
อืม
คือ
อ่า
พอทำอย่างนี้ออกมาปั๊บเนี่ยมันจะเห็นคือจริงๆอ่ะก่อนที่จะได้มาเจอกับท่านอาจารย์สมชายผมลองไปตรวจมา
ครับ
เพราะอยากรู้ว่าเป็นยังไงคือทราบแม้กระทั่งว่านอนดีไหม
ห้า
คือนอนเนี่ยปกติก็ต้องใส่เครื่องแล้วก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไปดูว่าคือตื่นกลางคืนไหมหายใจเป็นยังไง
พวก พวก apnea
ฮะ
ครับ
งั้นถ้างี้
โรคหายใจ
ถามแบบชาวบ้านความรู้น้อยแบบผมเนี่ยในมนชัยเนี่ยเอ่อสมมุติไปตรวจสุขภาพที่เป็นผลเลือดเฉยๆโอ้คุณแบบคุณมีไขมันคุณมีอย่างงุ้นอย่างนี้น้ำตาลกลับไปตรวจ
อือฮึอือฮึ
ดี เอ็น เอ เนี่ยเราเราเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างและเป็นประโยชน์ยังไงบ้าง
โอเค ได้ คือการตรวจเลือดทั่วไปที่เราตรวจในปัจจุบันเนี่ยเราตรวจผลิตภัณฑ์ ว่าเราผลิตภัณฑ์ในเลือดเนี่ยเช่น น้ำตาล คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ตับไตไส้พุงเป็นผลิตภัณฑ์แต่ผลิตภัณฑ์นั้นสร้างโดย เซลล์เซลล์ถูกกำกับโดย dna งั้นเราเราตรวจเราก็ไปตรวจที่โรงงาน
ครับ ครับ
dna คือโรงงาน นะครับนั้น
ครับต้นทาง
ต้นทางเลยนั้นถ้าต้นทางดี
ครับ
ปลายทางก็ดี
อืม
นะครับ ถามว่าทำไมก็ตรวจปลายทางก็ได้นี่ ตรวจปลายทางนั่นคือ โรงงานคุณอะแย่มานานแล้ว
ครับ
แล้วคุณต้องรักษาอย่างเดียวแต่ถ้าเราตรวจต้นทาง เรารู้ว่าอันเนี้ยมีความเสี่ยงที่จะไขมันสูง อ่าผมตรวจได้ตั้งแต่เด็กเลยไง
ครับ
เพราะว่าโรคส่วนใหญ่ บางโรคขึ้นกับอายุ เช่น เบาหวานไขมันก็ขึ้นกับอายุ อายุมากขึ้นเป็นมากขึ้น มะเร็งเนี่ยชัดสุด
ครับ
อายุมากขึ้นเป็นมากขึ้น แต่ถ้าเราตรวจ ตั้งแต่วัยรุ่น เรารู้ละว่า dna เราเป็นอย่างนี้ นะครับ การรู้ความเสี่ยงทาง dna ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโรคนั้นนะ
ครับ
อ๋อฮะ
แปลว่ามีความเสี่ยงแต่มันก็อีกสองปัจจัย คือ ไลฟ์สไตล์
การใช้ชีวิต
ถึงถึงต้องมี lifestyle medicine การใช้ชีวิต
ครับ
กับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
สามอย่างนี้มันโยงกัน
คือผมไปตรวจมาผมมีประเด็นหนึ่งก็ได้เรียนถามท่านอาจารย์ก่อนที่เราจะเข้ารายการซึ่งผมก็คิดเรื่องนี้ว่าต่อไปจะต้องทำให้ตัวเองดีขึ้นในแง่ไลฟ์สไตล์นะคือผมมีสิทธิ์เป็นเรื่องของไขมันพอกตับสูง
ครับ
ครับก็ คุยกับท่านอาจารย์ก็พบว่าอย่างเช่นผลไม้หวานๆเนี่ยก็จะต้องลด อย่าไปกินเยอะเพราะว่าอันนี้คือไลฟ์สไตล์เรายิ่งถ้าเราเติมน้ำตาลที่เป็นฟรุกโตสเข้าไปเรื่อยๆไขมันก็ไปพอกตับได้ง่ายขึ้นอีกเราก็จะไปเลี่ยงครับแต่ไม่มีประเด็นนะครับอาจารย์หลังจากที่ไปตรวจกับท่านอาจารย์มาเนี่ยคือมีคนบอกว่า จะเยอะขึ้น คือ
อะไรเยอะขึ้นครับ
คือคือนิสัยเยอะขึ้นอันนั้นไม่กินอันนี้ไม่แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีกับชีวิตไงคือสมัยก่อนคือตามใจปากไปหมด
อ๋อฮะ
อืม
ตอนนี้ก็จะอ๋อต้องระวังเรื่องนี้ระวังเรื่องนั้น
ฮะ
ครับ
ทีนี้พออาจารย์บอกมีสามส่วนเหมือนสามเหลี่ยมถูกไหมอาจารย์มี dna อันหนึ่งมีการใช้ชีวิตอันหนึ่งมีสิ่งแวดล้อมอันหนึ่ง
การใช้ชีวิต ครับ
แล้วน้ำหนักอันไหนมันเยอะแล้วพอปัจจุบันเนี่ยแหมพูดถึงวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์เราก็ใช้ชีวิตเร่งรีบไปพร้อมกับสิ่งแวดล้อมที่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ฝุ่นอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ ผมว่าเท่ากัน
เราจะ อ๋อเหรอฮะ
มีมีเท่ากันเพราะว่างี้ สมมุติเราไม่มี dna ของมะเร็งมะเร็งปอดก็ได้อะ เราไม่มีเราไม่มี dna แต่เราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก
ครับ
แถมพฤติกรรมเราสูบบุหรี่สูบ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  มะเร็งปอดก็ถามหาได้
ครับ
เพราะนั้นเราบังคับให้ร่างกายเราเป็นก็ได้ แต่ขณะเดียวกันถ้าเรามี dna ของมะเร็งปอด ถ้าเราหลีกเลี่ยง
ฮะ
ไม่สูบบุหรี่นะครับอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีหน่อย
ครับ
นะครับ พี เอ็ม น้อยๆหน่อยใช้เครื่องฟอกอากาศอย่างเงี้ย โอกาสเป็นมะเร็งน้อยกว่าคนทั่วไปเห็นไหมแต่ว่าปัจจัยสามมันมันมันก็เรียกมันเป็นอิสระซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วอาจารย์ใช้ภาพที่ชัดมากเลยก็คือมันเหมือนไปตรวจต้นทางคือโรงงาน
ครับ
คือเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องมันเสียแล้วบังเอิญมาผลิตของที่ยังดีอยู่บ้างไปตรวจจะไม่เจอแต่พอไปตรวจที่เครื่องโอ้โห
ใช่ครับ
จริงๆเครื่องจะพังแล้ว
ฮะ
ใช่ครับ
พอไปแก้ไปไปทำให้มันดีขึ้นตั้งแต่ต้นทางมันก็จะช่วย
เราก็ทำให้เครื่องมันดีขึ้น
อ่า
ครับ
อย่างนี้แสดงว่าเวลาที่เราพูดกันว่าก็ใช้ชีวิตปกติเลยจู่ๆก็เป็นสโตรกขึ้นมาจู่ๆก็เป็นมะเร็งขึ้นมา
มันมีจู่ๆเยอะมากในชีวิตอ่ะ
แบบโอ๊ยจู่ๆเป็นอะไรไม่รู้จู่ๆปีนี้ก็ป่วยใกล้ตายขึ้นมาแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
มันไม่จู่ๆคือ
อ๋อมันเป็นยังไงอาจารย์
dna เนี่ยมันเป็นแผนที่ชีวิตอย่างที่บอก
ครับ
นั่นแผนที่ชีวิตถ้าเราไม่รู้เลย พอไปถึงจุดหนึ่งก็จะจู่ๆไง วันดีคืนดีวันร้ายโชคร้ายก็จะอยู่เพราะเพราะว่ามันถึงระยะเวลาที่มันจะเป็นผมถึงบอกว่าแผนที่ชีวิตก็คือต้องเดินไป
คือมาตุ้มเลยนะ
ถึงจุดหนึ่งโลกนี้จะถามหาถึงจุดหนึ่งโลกนี้จะถามหาแต่เรารู้ล่วงหน้าถ้าเราตรวจนี่เรารู้ล่วงหน้าผมรู้ว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตผมรู้เลยว่าอย่างผมตรวจเนี่ย ผมรู้ว่าโอเคผมเป็นถุงลมโป่งพองผมมี dna ถุงลมโป่งพอง นะครับ ผมก็ต้องเลี่ยงการสูบบุหรี่คือไม่สูบบุหรี่ นะครับถ้าสูบบุหรี่ปั๊บอายุห้าสิบเริ่มละ
ครับ
เริ่มจะเป็นแต่ถ้าเราปิดสวิตช์ดับสวิตช์ซะ จบ
อืม
ไม่เป็น
ดังนั้นก็คือเหมือนเราตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อรู้ต้นทางในการวางแผนชีวิตต่อทีนี้ในประเทศไทยเราครับจะเป็นคุณหมอนักวิชาการหน่วยงานที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้มีมากน้อยขนาดไหนแล้วส่งเสริมกันแค่ไหนครับ
ครับ มันมีสองส่วนเนาะส่วนหนึ่งคือเป็นหมอที่รู้เรื่องทางด้านพันธุกรรมอันนี้จะมีเยอะละ นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่รู้เรื่องพันธุกรรมและ wellness อันนี้มีน้อยเพราะว่าปีปีหนึ่งจบออกมาสักสิบคนยี่สิบคน
อ๋อ
อุ้ยน้อยจัง
น้อยอยู่เพราะนี่เป็นสาขาใหม่
ใช่
หมอสาขา wellness เนี่ยเป็นหมอป้องกันเชิงป้องกัน
ครับ
นะครับไม่ให้เป็นโรค คนไทยยังยึดติดกับการรักษา นะครับสมมติว่าให้มาตรวจฟรีเนี่ยอย่างเช่นมะเร็งปากมดลูกนะคนก็ยังไม่ค่อยจะตรวจเท่าไหร่นะ คือต้องรอให้เป็น
ครับ
นั้นเราต้องเปลี่ยนแนวคิดว่ามันป้องกันดีกว่ารักษา นะครับนั้น ถ้าถ้า ถ้ารัฐบาล ตั้งแคมเปญว่าโรคทั้งหลายเนี่ยมันป้องกันได้ถ้ารู้ล่วงหน้าว่าคุณจะเป็นถึงจุดนี้จุดนี้แผนที่ชีวิตบอกไปเลย
ครับ
นะครับคนก็จะเริ่มให้ความสนใจเราเฮ้ยถึงจุดนี้ฉันจะต้องระวังอะไร
ต่างประเทศมีกระบวนการนี้ทางภาครัฐ
ที่เกาหลีเขามีอยู่แล้วครับเพราะเขา
ครับ
มี insurance นะเป็น national insurance นะครับเขาคิดว่าคุ้มการที่จะบอกว่าคนเกาหลีเนี่ย
ครับ
เป็นมะเร็งกระเพาะเยอะกิน
ครับ
นะ
อ๋อฮะ
แอลกอฮอล์เยอะครับ
อ่า
แอลกอฮอล์เยอะเนาะ
ถ้างั้นให้อาจารย์เอกแชร์ความรู้กับคุณผู้ชมกับผู้ประกอบการได้ไหมครับเพิ่มเติมเพราะอย่างสมมุติถ้าตรวจฟรีแต่ผมไม่ไปตรวจผมกลัว มันจะมีประโยคง่ายๆตรวจแล้วกลัวเจอ
ครับ
อะไรที่เป็น preventive กลัวจะตรวจทำไมไว้เจอแล้วค่อยว่ากันนักการตลาดสื่อสารพวกนี้ยังไงให้ประชาชนรักตัวเองมากขึ้นดีอาจารย์
คือท้ายที่สุดเนี่ย ต้องย้อนกลับไปว่าจริงๆนักการตลาดเชื่อเอ่อเราชอบใช้ความเชื่อ กับศรัทธาจริงๆเนี่ยคนไทยมีพื้นฐานเรื่องเรื่องพระพุทธศาสนาเยอะนะแล้วก็คนก็พูดกันว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐไงจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าย้อนกลับไปด้วยพื้นฐานความคิดประมาณนี้ผมคิดว่าคุยได้เยอะแล้วก็ตรงกับที่อาจารย์บอกอยู่แล้วคือไม่ใช่รอเป็นโรคและรักษาหายแล้วเป็นลาภอันประเสริฐไม่ใช่คือไม่มีโรคอ่ะ
ไม่มีโรค
เป็นลาภอันประเสริฐต่างหาก
ครับ ครับนั้นคนไทยผมก็เลยเปรียบเทียบศาสนาพุทธ
ครับ
ดี เอ็น เอ คือกรรมเก่าติดตัวมาแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนแปลงไม่ได้กรรมเก่า
ฮะ
พฤติกรรมหรือว่าการใช้ชีวิตคือกรรมใหม่เราเลือกได้ว่าจะไปซ้ายไปขวาจะกินนู่นไม่กินนู่นนะครับส่วนสิ่งแวดล้อมก็คือเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
นะครับที่อยู่ในที่เราชอบพูดว่าอะไรก็ไม่รู้อะทำให้เราแย่หรือดีขึ้นนั้นสามส่วนกรรมเก่ากรรมใหม่เจ้ากรรมนายเวรถ้ารวมกันได้เมื่อไหร่ ก็เป็นโรคมะเร็ง
ครับ แต่ทีนี้เนี่ย พอพูดในเรื่องของการตลาดและเศรษฐกิจธุรกิจเนี่ยตามที่อาจารย์บอกไว้เพราะในช่วงต้นของการใช้เทคโนโลยีที่ต้องใช้ทั้ง เอ ไอ ทั้งเครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นเครื่องมือพิเศษเนี่ยครับต้นทุนก็จะยังสูงอยู่
อืม
ครับในช่วงต้นนี้เนี่ยเข้าใจว่าการจะเข้าถึงเทคโนโลยีอาจจะต้องใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะแต่ว่าการได้เริ่มเข้าไปมีเทคโนโลยีนี้เมื่อกี้ที่ถามคำถามสำคัญคือเมืองไทยมีคนนำเข้ามาหรือยังถ้าคนไทยเริ่มเข้ามาแล้วไม่ต้องเสียค่าโลจิสติกส์ก็ลดต้นทุนใช่ไหมคุณเล็กท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะได้เห็นว่าเออจริงๆเทคโนโลยีนี้ดีพอดีปั๊บเริ่มใช้เยอะขึ้นก็ตามหลักการทางเศรษฐศาสตร์ก็คือ
อ๋อฮะ
ครับ
ว่ามันก็จะถูกลงตามลำดับตอนนี้เนี่ยมันยังราคาสูงอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับก่อนที่จะมีบริษัทบริษัทไทยนำเข้าเนี่ยแล้วทำเองครบวงจรเนี่ย
ครับ
ค่าตรวจประมาณ หกหมื่นถึงแสน
โอ
โอ้โห
อ่าโอ้เลยผมก็โอเหมือนกันแหละ
้
แต่ต้องตรวจบ่อยแค่ไหนครับอาจารย์หรือตรวจทีเดียวก็พอแล้ว
นะแต่พอ คือถ้าเป็น wellness เนี่ยตรวจทีเดียวจบ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของโรคเนี่ยเนื่องจากว่าข้อมูลในแต่ละปีเนี่ยนะครับมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ คือ dna เราไม่เปลี่ยนนะแต่ข้อมูลคลังข้อมูลจะมากขึ้นนะก็เกาหลีก็บอกสองปีตรวจทีเรื่องของโรคว่าเราจะจุดเจอจุดที่เป็นโรคมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อ๋อ ครับ
นั้น พอมีบริษัทไทยที่นำเข้าแล้วก็ครบวงจรเนี่ย ก็เหลือครึ่งเดียวสามหมื่น
ครับคือลงมาแล้วครึ่งหนึ่งครับ
สามหมื่น ลงมาครึ่งหนึ่งสามหมื่นแต่คิดว่าในอนาคต
ฮะ
ถ้ามันตรวจเยอะๆเยอะๆเนาะ
ครับ
ผมว่าหลักพันก็ได้อยู่เหมือนตอนนี้เราตรวจโรคพันธุกรรมหลายๆโรคเนี่ย เดิมเนี่ยเป็นหมื่นตอนนี้เหลือหลักพัน
ครับ
เพราะว่ามันพอตรวจเยอะต้นทุนก็จะ น้อยลงน้อยลงน้อยลง
ปกติ ครับ
ประชาชนก็เข้าถึงได้ นะครับยกตัวอย่างง่ายสุดเลยดาวน์ซินโดรมตัวเด็กดาวเนาะ
ครับ
ครับ
เดิมเนี่ยโอ้โหยากมากแล้วก็ต้องใช้เครื่องมือแพง แต่ตอนเนี้ยใครๆก็ตรวจได้ พอใครๆก็ตรวจได้รัฐบาลบอกโอเคคุ้มละ ตรวจฟรี
ก็เหมือนกับ เอช พี วี
ครับ
ตรวจฟรีอ่าอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
อ่าตรวจฟรีแล้วก็เริ่มมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยที่เป็นมูลนิธิหรือแม้แต่สภากาชาดไทยเองครับให้บริการในเรื่องของ
ครับ
เอช พี วี ได้มากขึ้นสมัยก่อนแพงมาก
แพงมากใช่ครับนะ
ครับ ครับ
วันข้างหน้าก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราจะเห็นบริการทางด้านสาธารณสุขของเราครอบคลุมมากยิ่งขึ้นทีนี้พอมาถึงช่วงท้ายๆของการพูดคุยเนี่ยแล้วพอฟังเอออาจารย์ลังเลตรวจไม่ตรวจตรวจไม่ตรวจแต่สมมติตรวจแล้วตัวแดงเต็มไปหมดเลยเหมือน ฟ้าลิขิตมาแล้วให้มี dna ไม่ค่อยดีเยอะเนี่ยทำยังไงดีอย่างนี้เนี่ยมีอะไรที่ช่วยชีวิตดีขึ้นได้ไหมมีอะไรจะเสริมมีอะไรจะแก้
ครับ เนี่ยคำถามนี้ก็คือแก้ชงอะไร
เออหรือต้องไปไหว้ให้ dena มันดีขึ้นมีวิธีการไหมครับอาจารย์
เออ คือคือเวลาที่หมอดูทักเนี่ยบอกไปแก้ชงพวกเราก็ไปกันนะ
ไปครับ
ไปใช่ไหมแก้ชงนะปีนี้ปีปีกุลชงใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
อ่าอ่า
อ่าก็เรายังเชื่อเลยแต่เวลาเราใช้ทางหลักวิทยาศาสตร์แล้วตรวจให้เห็นเลยนะ ใช้ เอ ไอ ลงไปจับเนี่ยแล้วรู้ว่าตรงไหนตัวแดงขึ้นมา
ครับ
มีความเสี่ยงสูง คราวนี้ จะไม่ให้เป็นอย่างที่ผมบอกขึ้นอยู่กับตัวคุณละ
ครับ
คุณรู้แผนที่แล้วถ้าคุณเดินตามทั่วไปตามเดิมเนี่ยคุณเป็นแน่
อืม
แต่ถ้าคุณเปิด Google สักหน่อยนึงว่าเอ้ยโรคนี้ป้องกันได้ด้วยอะไรเช่น มะเร็งตับเนี่ยไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ครับ
อืม
แทบจะไม่เป็นแล้ว
อ๋อฮะ
อ๋อ
แทบจะไม่เป็นแล้วเพราะว่ามันไม่มีตัวกระตุ้น
แต่มันต้องคู่กันระหว่างเรื่องของยีนกับเรื่องของ wellness อาจารย์พูดประเด็นเรื่อง
ใช่ครับ
wellness แต่ผมอะเอาตัวเองเป็นหลักคือไปตรวจกับท่านอาจารย์มาตามที่บอกไปผมก็ไปเจอเรื่องของไขมันพอกตับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ตรวจจนบัดนี้ผมเลี่ยงผลไม้หวานหมดเลยนะ
อืม
อ๋อนี่นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการ aware หรือว่าการตื่นรู้ขึ้นมาอ่า
เห็นไหมการ ได้ตื่นรู้คือการ modify หรือการปรับ
ครับผมเจอเจออีกอันหนึ่งครับอาจารย์เจอเรื่องของนอนแล้วหยุดหายใจ
พฤติกรรม
และนอนไม่ลึก
ทั้งที่อาจารย์เอกก็รูปร่างดูปกติดูผอมด้วยซ้ำ
เอ่อผมดูโงเ่เฮงแล้วล่ะว่าคนเนี้ย หยุดหายใจตอนนอนเพราะว่า
เดี๋ยวอาจารย์
มันคือคือมันต้องมีทั้ง
อาจารย์สังเกตจากไหนครับอาจารย์สอนผมหน่อย
ศาสตร์โงเ่เฮงคือเป็นหมอเนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องหากินเยอะ
น่ารักมาก
นะ
ไหนอาจารย์สอนผมหน่อยสิครับ
คือคือเงี้ยอย่างนี้ปั๊บทำไมขากรรไกรเรียวเล็กแต่ว่าทางเดินหายใจเนี่ยแคบ
ดูยังไงครับ
นั้นโอกาสที่จะเป็นแอปเนียสูงแล้วก็ปากก็เล็กเห็นไหม
อ๋อ ครับ
งั้น
อ่าไป
โงเ่เฮงเนี่ยเป็นตัวบอกอันเนี้ยเนื่องจากโอเคขากรรไกรใหญ่นะครับโอกาสแล้วก็แก้มใหญ่
ฮะ ฮะ
เข้าใจว่าตัวที่เป็นทางเดินหายใจเนี่ยจะโอเคไม่น่าเป็นแอปเนียจะนอนดิ้น
อ่านี่เห็นไหม
อ๋อรู้ว่านอนดิ้นเลยนะแต่ผมคุณเล็กเล่าให้ฟังว่าผมมีประเด็นเรื่องนอนพอรู้จากอาจารย์ปั๊บเนี่ยผมก็ไปหยิบเมลาโทนินซึ่งช่วยเรื่องของการนอนที่บ้านที่วางไว้แล้วไม่เคยอยากจะกินน่ะ
อ่า ฮะ
กลับมากินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นคือเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรไงคือพอเรารู้แผนที่ปั๊บเราก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมอาจจะยากแต่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้
อืมใช่ครับ
อืม ฮะให้สุดท้ายนี้ให้อาจารย์เอกขมวดปมสำหรับโอกาสทาง ธุรกิจรวมไปถึงแวดวงทางด้านการศึกษาของเรื่องนี้หน่อยครับ
โอกาสทางธุรกิจเนี่ยวันนี้เราโชว์เรื่องของนวัตกรรมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเรียนเชิญท่านที่อาจารย์สมชายบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้าของบริษัทไทยที่ทำเรื่องนี้เพื่อมาคุยผมอยากเห็นเรื่องของ
ครับ
first mover advantage แล้วก็การทำธุรกิจนวัตกรรมอันนั้นคือเราสิ่งเราจะเรียนรู้ต่อได้นะครับแต่ว่าประเด็นที่มากกว่านั้นคือ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของสาธารณสุขคนชอบเข้าใจว่าสาธารณสุขคือไปรักษาแต่ไม่ใช่มันคือสร้างสุขให้สาธารณะมันควรจะตั้งแต่ไม่เป็นโรคจึงจะเกิดสุขของสาธารณะไม่งั้นเนี่ยคนจะป่วยป่วยปั๊บมันไม่สุขแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีนโยมีเทคโนโลยีนี้แล้วเราก็เริ่มเห็นว่าอ๋อเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจอย่างหนึ่งคือถ้าคนไม่เป็นโรคมันก็มีเรื่องของแรงงานที่ดีทักษะที่ดีแล้วมันก็ทำให้เราลดการใช้งบประมาณ
ครับ อืม
ในเรื่องของการรักษาคนไปอีกเยอะมาก ก็เลยเป็นอีกมุมหนึ่งที่เอามาฝากกัน แล้วก็คงจะตรงใจกับทุกท่านที่เป็นนักบริหารฟังรายการนี้อยู่
ครับ
แล้วบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอยากจะพัฒนาสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ลูกน้องให้ดียิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือไปดูที่ต้นทาง อย่ารอดูที่ปลายทางครับ
ได้ครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ปรึกษาศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถสภากาชาดไทยนายแพทย์สมชัยแสงกิจพรขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ นี่คือ biz genius ในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ ผมอาจารย์เอกลาไปพร้อมกับคุณหมอสมชายนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ